สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมาทำบุญกับเพื่อนของผมโน้ตนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้นี่เราอยู่วัดวัดไหน
วัดมงคลรัตนารามแทมป้าครับ
ครับ แล้วก็อ่าวันนี้ร้อนมากเดี๋ยวนี้ที่นี่ร้อนมาก แล้วก็
ใช่
ที่สำคัญคืออะไรเราต้องต้องดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างวันใช่ไหมครับ
ต้องดื่มน้ำครับ ใช่ครับ
ผมมีกระติกน้ำแล้วก็มีน้ำเป็น electrolyte water เนี่ยเป็นเป็นความลับว่าเป็น electrolyte แบบไหนนะ ไว้คราวหน้านี้จะบอกว่า
ใช่ครับ เดี๋ยว
เป็น
เก็บไว้ก่อน
<laughs> เป็น electrolyte แบบไหนแต่ว่า
แล้วเดี๋ยวมาบอกคราวหน้า
อ่าการที่เราดื่มน้ำเพียงพอระหว่างวันนะฮะสำคัญมาก แล้วก็ให้ทานอาหารให้เป็นเวลา เพราะว่าเราจะได้มีเกลือแร่ในร่างกายใช่ไหมเกลือแร่นี่สำคัญ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่อย่างที่บอกในถ้ามันร้อนมากนะถ้าเราดื่มน้ำอย่างเดียวตลอดเนี่ยไอ้น้ำมันมันน้ำมันจะ
ใช่ มันก็
wash electrolyte gradient เนี่ย
มันก็คือน้ำ ใช่
แล้วมันมีอะไรที่เราเรียกว่า water seizure ได้นะเป็นเป็นอ่าเป็น seizure ได้นะถ้าถ้าดื่มน้ำอย่างเดียวแล้วมันล้างเกลือแร่ออกจากร่างกายหมด เกลือแร่นี่สำคัญใช่ไหมครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
เหน็บชาใช่ไหม cramps
ใช่
เนี่ยเรามันต้องมีเกลือแร่ในร่างกาย แล้วก็ at the molecular level เนี่ย action potential เกิดอะไรขึ้น เซลล์ของเราต้องการให้โซเดียมเข้ามาแล้วเกิด action potential มีกำลังมีอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเกลือแร่ในร่างกายอันนี้สำคัญมาก โอเคดูทางนี้ฝนจะตกแล้วนะ
ใช่ครับน้ำดื่มต้องเพียงพอ เพราะว่าอากาศร้อนมากไงครับ
ครับเพราะอากาศร้อนมากนี่ฝนจะตก
เห็นไหม ก็ยังต้องมีการชดเชย อากาศร้อนมาก ฝนก็ยังตกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับครับ
เราก็ต้องดื่มน้ำ
ครับ ครับสวัสดีครับทุกท่าน
ที่มีเกลือแร่ชดเชย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ